ตรงแดงๆนี่ทุกคนทาสีแดงๆเนี่ย นี่บ่าวต้นอยากรู้ว่า เขาทาเพื่ออะไรทุกคนเนาะ เนาะมันมีความหมายยังไงหรือว่าไม่ ไม่ให้ให้ให้มันเกาะ ยางรถหรือว่ายังไงเนาะ หรือว่าทาให้มันเป็นสีสัน อันนี้บ่าวต้นก็คือไม่รู้จริงๆเนาะถามพี่พี่ เอฟ ซี คนไทยว่า ถามคนรู้เนาะถามคนที่อาจจะเป็นนายช่างวิศวกรเนาะที่ทำถนนว่าทาสีเนี้ย เนาะทาให้มันสวยหรือว่าให้มันเกาะ พื้นครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวทุกๆคนวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนถนนแห่งนี้ดึงดูดให้บ่าวต้นมาเป็นรอบที่สามที่สี่แล้วครับทุกคนเพราะว่า อ่าอยู่ใกล้บ้านบ่าวต้นและก็เป็นถนนที่ สวยทุกคนสร้างใหม่เส้นแบ่งจราจรชัดเจนมากทุกคนบ่าวต้นอ่าเป็นคนที่ชอบถนนอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ที่บ้านบ่าวต้นนั้น ถนนแบบนี้ถามว่ามีไหม บ่าวต้นบอกตามตรงเลยทุกคน ไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแบบนี้ไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนเนาะคือถนนนี้ถนน ลัดคลองประปาทุกคนถนนลัดคลองประปาเนาะบ่าวต้นไม่รู้ว่าชื่อถนนยังไงบ่าวต้นจะพาทุกคนไปดูเนาะตอนนี้บ่าวต้นถ่ายคลิปอยู่ อ่าบ่ายโมงทุกคนเนาะบ่ายโมงนี่ทุกคนบ่าวต้นจะให้ดูถนนแห่งนี้อ่ะต้นจะพาไปดูข้างหน้าทุกคน ถ้าต้นจะพาไปดูข้างหน้าเนาะ สวยจริงๆ นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคนบ่าวต้นอยากให้ พี่น้องได้ดูเนาะ บ่าวต้นอยากให้พาพี่น้องได้มาดูเนาะเส้นแบ่งจราจรชัดเจนทุกคนนี่อันนี้คือเส้น อ่าลูกศรคำว่าโค้งเนาะโค้งมันจะมีทางโค้งทางลัดทุกคน ถนนแห่งนี้สังเกต ได้ว่า ไม่มีสายไฟนะทุกคนไม่มีสายไฟนี่นี่ทุกคนอันนี้คือฟุตบาทฝั่งนู้นก็ฟุตบาททุกคนน่าจะประมาณ น่าจะประมาณอ่าฟุตบาทน่าจะประมาณความกว้างประมาณสี่เมตรทุกคนเนาะ อันนี้คือไม่มีสายไฟเลยทุกคนไม่มีสายไฟเลยข้างบนเนาะ นี่ครับ ถนนเส้นนี้ปูด้วยคอนกรีตครับทุกคนเนาะปูด้วยคอนกรีตแล้วก็ฟุตบาทปูด้วยยางมะตอยครับ โอ้โหทุกคนดูดิ โอ้โหโค้ง สุดยอดมากครับทุกคน นี่ครับ นี่ ถนนปูพรมแดงทุกคนเนาะถนนปูพรมแดงนี่ทุกคน โอ้โหทุกคนเนาะ บ่าวต้นนะ ไม่รู้ว่า ถนนเนี่ย หมายแดงๆเนี่ยหมายความว่ายังไงเนาะทุกคนเนาะหมายความว่ายังไงทาสีแดงให้ไม่เป็นอะไรทุกคนเนาะบ่ต้นใจดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ครับทุกคน ฝั่งนี้ครับ ถนนแห่งนี้อยู่ที่ไหนมี เอฟ ซี บางคนถามเนาะไปฝั่งนู้นแจ้งวัฒนะครับทุกคนออกไปนี้แล้วก็ มันเป็นทางสามแยก เลี้ยวขวาแจ้งวัฒนะเลี้ยวซ้ายถนนงามวงวานครับทุกคน ถนนประชาชื่นงามวงวานแยกพงเพชรครับ นี่ โห มามามาต้นจะพามาดู เนาะต้นจะพามาดู นี่คือความใส่ใจของ อ่าประเทศไทยทุกคนเนาะนี่คือความใส่ใจของประเทศไทย ป้ายนี้สัญลักษณ์ว่าโค้งเนาะทุกคนเนาะ ใส่สีสะท้อนเวลาอ่า ไฟรถส่องเนี่ยมันจะสะท้อนเป็นเป็น เป็นหลอดไฟทุกคนมันจะเป็นแสงสว่างยามกลางคืนเนาะ นี่ครับทุกคนมา นี่คือฟุตบาททุกคน คือฟุตบาทเนาะ คือ อ่าบางคนคนลาวจะไม่เข้าใจเนาะว่าการทำถนนในประเทศไทยเนี่ย ทำเสร็จแล้วมีพิธีเปิดไหมไม่มีครับทุกคน คือไม่พิไม่มีพิธีเปิดครับเนาะ คือภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง กับผู้รับเหมา เซ็นรับมอบแล้วก็จบแค่นั้นครับไม่มีพิธีเปิดไม่มีแบบว่า ผู้หลักผู้ใหญ่มาตัดริบบิ้นอะไรไม่มีนะครับทุกคนไม่มีครับ นี่ดูฟุตบาททุกคนต้นจะให้ดูฟุตบาทเนาะความกว้างของฟุตบาททุกคน และก็ไม่มีใครจะเอารถขึ้นมาจอดบนนี้ด้วยครับทุกคนเพราะว่าผิดกฎหมายประเทศไทยเนาะแล้วก็ประเทศไทยเขาก็ไม่ทำด้วยครับเนาะเขาก็ไม่ทำแบบนั้นด้วยครับ โอ้โหทุกคนไปต้นจะพาไปดู อันนี้คือหม้อแปลงครับหม้อแปลงไฟฟ้าครับเอาลงดินหมดแล้วครับทุกคนนี่เห็นไหมเอาลงดินหมดแล้ว มีหม้อแปลงเนาะ มีแต่หม้อแปลงแต่ไม่มีสายไฟฟ้า ทุกคนมีแต่หม้อแปลงแต่ไม่มีสายไฟฟ้า นี่ครับ ต้นจะให้ดูฝั่งนี้ครับ มีแต่หม้อแปลงครับทุกคน มีแต่หม้อแปลงแต่ไม่มีสายไฟฟ้าเอาลงดินหมดแล้วนี่คือการพัฒนาของประเทศไทยทุกคน เราจะมองเห็นถนนนี่ข้างบนนี่สะอาดไม่มีสายไฟทุกคนไม่มีสายไฟเนาะ โหตึกอาคารทุกคน อาคาร ถนนเส้นนี้บ่อต้นมาถ่าย หลายรอบแล้วทุกคนน่าจะเป็นรอบที่สี่แล้วนี่ครับทุกคนเพราะว่าบ่อต้น คือ ชอบเนาะ ชอบในความสะอาดชอบในการออกแบบทุกคนเนาะบ่อต้นเนี่ย ชอบเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วเรื่องถนนเนาะเรื่องถนน โอ้โหฝั่งนู้นครับต้น ต้นข้ามถนนครับ นี่ทุกคนเนาะ นี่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 โอ้โหฝั่งนี้ยิ่งสุดยอดมากครับ ต้นจะพาเดินไปดูฝั่งนู้นครับ โอ้โหทุกคนนี่เนาะ คืออันนี้ขาวดำทุกคนขาวดำ ขาวดำจอดได้ครับ จอดได้ชั่วคราวครับ นี่คือฟุตบาทเนี่ยที่ปูยางมะตอยเนี่ยประมาณ สามเมตรห้าสิบเนาะประมาณสามเมตรห้าสิบ นี่ครับทุกคนมาฝั่งนี้เป็นกทมครับ เป็นกทมอันนี้คือ การไฟฟ้านครหลวงครับทุกคนเนาะ เป็นการไฟฟ้านครหลวง แสดงว่าเป็นของกรุงเทพมหานคร นี่อันนี้คือสายอ่า น่าจะโดน เนาะ น่าจะโซล่าเซลล์หรือเปล่าเนาะ โอ้ ตอนนี้แดดมากทุกคน บ่ายโมงครับ มณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดครับทุกคน ตรงนี้ครับ อันนี้กำลังสร้างใหม่ครับทุกคนกำลังสร้างใหม่ครับ ดูกำแพงสองข้างทุกคนกำแพงสองข้าง ว่าต้นว่าไม่รู้นี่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  ทุกคน เราต้นไม่รู้ว่าเอาอะไรทำเนาะทุกคนนี่ดูกำแพงสองข้างครับ กำแพงนี้จะสวยมากครับทุกคน นี่ สะอาดไหมครับพี่น้องว่า โอ้โหทุกคน เนาะ โอ้โหดูดิ ต้นข้ามถนนครับทุกไม่มีรถนะครับไม่มีรถ นี่นี่บต้นอยากรู้ว่าเอออันนี้เป็นพรมครับทุกคนเป็นพรมครับทุกคนเป็นสีทุกคนเป็นสีทาสี ทาสีเหมือนพรมครับทุกคน นี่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  ต้นอยากให้ดูนี่นี่นี่โอ้โห ว้าวเย็นจริงๆเลย ฝั่งนู้นครับทุกคน ความสะอาด อ๋อ อันนี้ก็คือพื้นที่โล่งทุกคนเนาะพื้นที่โล่ง ฟุตบาทจะประมาณฝั่งนี้จะประมาณสี่เมตรครับทุกคนฟุตบาทอันนี้คือฟุตบาทนะทุกคน ฟุตบาทเนี่ย ดีกว่าถนนบ้านบ่าวต้นอีกเนาะดีกว่าถนนบ้านบ่าวต้นอีก เอฟ ซี ไทย คงถามว่าที่บ้านบ่าวต้นมีไหมแบบนี้ ถนนแบบนี้มีไหม บ่าวต้นตอบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่า ไม่มีครับ ไม่มีแบบนี้ครับทุกคนเนาะ เขาจะมีตัวอักษรเตือนด้วยลดความเร็วเนาะทุกคนลดความเร็วเพราะว่ามันโค้ง เออมีตัวอักษรเตือนด้วยนี่ทุกคน ดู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 โอ้โหทุกคน ว้าว โอ้โห ดู ถือว่า เต็มสิบให้สิบ ถนนเส้นนี้นะทุกคนเนาะเต็มสิบให้สิบ มันได้สิบเพราะอะไรทุกคนปกติบ่าวต้นจะให้เก้าเนาะมันได้สิบเพราะตรงแดงๆนี่ทุกคนทาสีแดงๆเนี่ย นี่บ่าวต้นอยากรู้ว่า เขาทาเพื่ออะไรทุกคนเนาะ เนาะมันมีความหมายยังไงหรือว่าไม่ ไม่ให้ให้ให้มันเกาะ ยางรถหรือว่ายังไงเนาะ หรือว่าทาให้มันเป็นสีสัน อันนี้บ่าวต้นก็คือไม่รู้จริงๆเนาะถามพี่พี่ เอฟ ซี คนไทยว่า ถามคนรู้เนาะถามคนที่อาจจะเป็นนายช่างวิศวกรเนาะที่ทำถนนว่าทาสีเนี้ย เนาะทาให้มันสวยหรือว่าให้มันเกาะ พื้น ให้มันเกาะ ล้อรถยางรถ เนาะอันนี้ก็ก็บ่าวต้นอยากอยากจะมีความรู้ ถาม ว้าวทุกคน โหทุกคนเนาะ นี่ก็ปลูกต้นไม้ครับทุกคนดูดีดูดีฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นก็ทุกคนฝั่งนู้นครับนู่นนู่นฝั่งนู้นครับ สวยมากโค้งแล้วก็เป็น สีแดงแดงแดง เหลืองขาวเนาะทุกคนไปฝั่งนู้นครับโค้งไปนู้นครับ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะบ่าวต้นก็จะมาถ่ายให้พี่น้องได้ดู เนาะแล้วก็บ่าวต้นเองก็อยากมาชื่นชมถนนที่สวยๆด้วยครับทุกคน เนาะถนนเส้นนี้เป็นถนนอยู่อ่าสามเลนเนาะสองเลน สองเลนครึ่งก็ว่าได้เนาะสองเลนรถยนต์ สองเลนรถมอเตอร์ไซค์เนาะทุกคนเนาะ เออเป็นถนนสองเลน แต่ตรงขึ้นสะพานมีสามเลนครับทุกคน ตรงขึ้นสะพานมีสามเลนครับ อยู่ข้างนี้เป็นสองครับขึ้นสะพานมีสองเลนครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะบ่าวต้นก็จะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามบ่าวต้นด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ